ตั้งแต่บทแรกมาจนถึงตอนนี้นะครับ น่าจะทำให้สามารถสร้างเว็บไซต์ได้แล้วนะครับ สร้างหน้าเพจแล้วก็ใส่คอนเทนต์ต่างๆ ได้แล้ว ทีนี้ตั้งแต่บทนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่วิธีการทำให้เว็บของเราเป็นเว็บ e-commerce นะครับ สามารถขายของได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการสร้าง sale page กันด้วยนะครับ บทนี้คือบทแรกที่เรากำลังจะมาพูดถึงเรื่องของ e-commerce แล้วก็เราจะทำเว็บของเราให้เป็น e-commerce ด้วย Plugin ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Woocommerce นะครับ Woocommerce คือ Plugin สำหรับ WordPress ที่ใช้ในการทำ e-commerce นะครับ ซึ่งเป็น Plugin e-commerce เนี่ยที่มีผู้ใช้งานกันมากที่สุดในโลกนะครับ เช่นเคยเวลาที่เลือกใช้ Plugin หรือเลือกใช้ธีมอะไรเงี้ยผมมักจะแนะนำให้เลือกใช้อันที่คนใช้เยอะๆนะครับ นอกเหนือจากว่ามันคือมันก็ต้องดีด้วยนะ ไม่งั้นคนคงไม่ใช้ อีกอย่างหนึ่งก็คือพอคนใช้เยอะมันจะมีคนเข้ามาช่วยแก้ปัญหา มีเครื่องมือช่วยแก้ปัญหาเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ Woocommerce กันนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าในบทนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า Woocommerce เนี่ยมันทำให้เว็บเรามันกลายเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แดชบอร์ดหลังบ้านไม่ใช่หลังไม่ใช่แดชบอร์ดอยู่หลังบ้านของ WordPress นะครับ แล้วก็ตอนนี้เว็บผมเนี่ยมันใช้ตัว starter template นะครับ ดึง template เข้ามาเลยทีเดียวไปที่ไปดูที่หน้าเว็บทีหนึ่งก็คือเว็บมันมันเหมือนกับมันจะเสร็จเลยนะครับ มีครบทุกหน้าเลย แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันยังมีการเพิ่มไอตัว Woocommerce เข้ามาให้ด้วยนะครับทีนี้นอกจาก Woocommerce เนี่ยมันจะมี plugin อีกตัวนึงก็คือ Cart โฟร์ นี้ไม่ได้ใช้นะครับ คือจริงๆอ่ะมันมันเป็น plugin ที่ดีนะครับ มีประโยชน์ แต่ว่าในในคอร์สเรียนนี้ผมจะไม่ได้ไม่ได้ทำให้ดู แล้วก็ไม่ได้แนะนำให้ใช้ ผมจะ deactivate ไปก่อนนะ Cart โฟร์ ตัวนี้นะ แล้วก็ delete มันทิ้งไปนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะในบทนี้ว่า Woocommerce เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรยังไงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวในบทถัดๆไปเนี่ยเดี๋ยวที่จะมีการสร้าง sale page เนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มทำให้ดูตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับ เพราะว่าเข้าใจว่าบางคนเนี่ยบางคนไม่ได้อยากจะใช้ starter template แล้วก็บางคนใช้ starter template แต่ไปใช้ template อื่นที่มันไม่ได้มีการอัปโหลด Woocommerce เข้ามาให้แล้วเดี๋ยวจะงงนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้มาดูที่หน้าเว็บที่มี Woocommerce ก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ เวลาเราเหมือนกับว่า install plugin Woocommerce เข้ามานะครับ Woocommerce เนี่ยมันจะสร้างหน้าพื้นฐานของเรามาสร้างหน้าหน้าเว็บขึ้นมาให้เราสี่หน้า ได้แก่หน้าการ์ดหน้า cart เนี่ยนะครับ check out นะครับ หน้า my account แล้วก็หน้า shop สี่หน้านี้นะครับ ผมมาที่หน้าเว็บที่ใช้ template แล้วก็มี Woocommerce เข้ามาโดยอัตโนมัตินะ นี่หน้า shop ก็คือ all product นะครับ หน้านี้ผมพามาดูที่หน้านี้นะครับ เวลาที่หน้านี้คือหน้า shop ซึ่งมันจะ display หรือว่ามันจะโชว์สินค้าโชว์ Product ทั้งหมดที่เรามีนะครับ เดี๋ยวในบทหน้าเราจะไปดูกันว่าเราจะเพิ่ม Product ยังไง แต่ว่าตอนนี้นี่คือนี่คือหน้าที่ของ Woocommerce มันทำให้เรามีหน้า shop พอลูกค้าเห็นหน้า shop พอคลิกเข้าไปในสินค้าสักสินค้าสักชิ้นหนึ่งปึ้งปั๊บตรงนี้ก็จะเอ่อเข้ามาสู่หน้าที่เขาเรียกว่าหน้า Single Product นะครับ เป็นหน้าที่มีรูปสินค้าใช่ไหมครับ มีราคา มีคำอธิบายนะครับ แล้วก็มีให้ ใส่สินค้าลงในตะกร้า ด้านล่างจริงๆ ถ้ามีสินค้าหลายชิ้นก็มี relate product ด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเข้ามาดูสนใจปั๊บ add สินค้า to cart กดคลิกปึ้ง มันก็จะขึ้นมาบอกว่าอ่าสินค้าชิ้นนี้ถูก add เข้าไปใน cart เรียบร้อยแล้วนะ ก็ถ้าถ้าเกิดว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ลูกค้าก็มีทางเลือกก็คือมาที่ตรงนี้ที่มันมีตัวเลขหนึ่งเนี่ยแล้วก็ไปกด view cart หรือว่า check out นะครับ หรือว่าจะกด view cart ตรงนี้ก็ได้ ถ้ากด view cart ตรงนี้ปึ้ง มันก็จะพามาที่หน้า cart ของเราว่า ตอนนี้มีสินค้าอยู่ หนึ่ง ชิ้นนะ ถ้าจะอัปเดตสินค้านี้จะเพิ่มจะลดอะไรก็กดตรงนี้นะ ถ้าไม่อัปเดตก็ proceed ไปที่ check out อ่าสมมติกด proceed ไป check out ก็จะมาที่หน้า check out ซึ่งเป็นหน้าของ WooCommerce เช่นกันนะครับ ก็จะให้ลูกค้ากรอกข้อมูลกรอกข้อมูลกรอกที่อยู่อะไรต่างๆ นานาให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็กด place order ซึ่งตอนนี้ยังกดไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ตั้งค่าเรื่องของ payment นะครับ แต่ว่าพอกด place order ลงไปเสร็จปั๊บเนี่ย มันก็จะพาไปที่หน้าสุดท้ายคือหน้า thank you เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีของ WooCommerce นะครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะ หน้า product ย้อนกลับไป หนึ่ง สอง หน้า หน้า product เสร็จปั๊บ add to cart เสร็จแล้วไปหน้า cart หน้า cart เสร็จแล้ว check out นะครับ check out เสร็จแล้วพอใส่ข้อมูลเสร็จกดกด proceed order ก็จะไปสู่หน้า thank you ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับคำสั่งซื้อส่งมาที่เราแล้วนะครับ อันนี้คือเออการทำงานหรือว่าหน้าที่ทั้งหมดที่ WooCommerce ทำให้กับเว็บไซต์ได้นะครับ เดี๋ยวบทหน้าไปดูว่าพอมี WooCommerce อยู่บนเว็บแล้วเนี่ย เวลาจะใส่สินค้าเข้ามาเนี่ยแต่ละชิ้นนะทำยังไงนะครับ